ฝนตกกระสือออกหากินค่ะ
มันให้กินเขียด จริงๆมันหากินเขียด
นี่นี่เดี๋ยวมันส่งเดี๋ยวเบิ่งเหนียว
มันให้กินเขียดเดิน
เคยเห็นเกิดมา
จะชื่อทำทอง
แม่นบ่เป็นจั่งซี้ติ
จะชื่อข้างอะไร
กระสือมันออกหากินเขียด เพิ่นบ่ฮู้ตัวเพิ่นเนี่ยเนาะ
จั่งซี้ติ
เคยเคยเห็นตะกี้
ไอ้เคยเป็นไรไอ้ก็อะไรของจานี่ อุ้ย การอื้อหมอนว่าไง อื้อเนี่ย
อย่าไปทัก มันไม่ดี แล้วบอกอย่างนี้แค่นี้ ฉันกลัวฉันคิดว่าเป็นผี
ทุกครั้งที่ฝนตกเนี่ยบนท้องฟ้าเราแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะ นอกจากท้องฟ้าแดงๆ แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนหนึ่งที่ฝนตกที่จังหวัดสกลนคร นี่แหละคือสิ่งที่ชาวบ้านที่จังหวัดสกลนครเขาเห็นในคืนวันฝนตกค่ะ
มันให้กินเขียด จริงๆมันหากินเขียด
นี่นี่เดี๋ยวมันส่งเดี๋ยวเบิ่งเหนียว
มันให้กินเขียดเดิน จะชื่อทำทอง
แม่นบ่เป็นจั่งซี้ติ
จะชื่อข้างอะไร
กระสือมันออกหากินเขียด เพิ่นบ่ฮู้ตัวเพิ่นเนี่ยเนาะ
ชื่อข้างทอง
จั่งซี้ติ
เคยเคยเห็นตะกี้
ไอ้เคยเป็นไรไอ้ก็อะไรของจานี่ อุ้ย การอื้อหมอนว่าไง อื้อเนี่ย มันแค่ มันแค่อย่างนี้
มันใช่ไหมพี่กิ้งกับพี่ต้นคิดว่ามันใช่ไหมคะ
ชาวบ้านเขาก็เชื่อแบบนั้นเหรอ
ชาวบ้านเชื่อแบบนั้นเมื่อกี้ในคลิปเนี่ยเขาก็บอกเลยน่าจะเป็นกระสือออกมาหากบหาเขียดหาอึ่งกินหรือเปล่า
แต่เรา มันไม่เห็นพวงไส้อะมันเห็นเป็นไฟอย่างเดียวอะ
ดวงไฟกระพริบแวบๆท่ามกลางที่ฟ้าข้างหลังนั้นก็กระพริบแวบๆเหมือนกัน
คือคือถ้าเห็นด้วยตาเปล่ากับเห็นด้วยกล้องอาจจะไม่เหมือนกัน
อืมคนที่เขาอยู่ในสถานที่จริงนะคะเขาอาจจะมองเห็นมากกว่านั้นก็ได้นะคะแต่ว่าคลิปเหตุการณ์นี้ค่ะถูกถ่ายแล้วก็เก็บบันทึกภาพแสงประหลาดนี้ไว้ได้ที่หมู่สิบห้าตำบลนาว่าจังหวัดนครพนมค่ะรวมถึงนะนอกจากนี้เนี่ยเขายังถ่ายได้อีกหลายจุดเลยมีอีกจุดหนึ่งที่จังหวัดสกลนครด้วยเช่นเดียวกันแต่ลักษณะจุดเนี่ยจะคล้ายๆกันหมดเลยคือมีแสงสีแดงๆวาบวาบลอยอยู่กลางท้องฟ้า
ต่างพื้นที่แต่เห็นเหมือนกัน
เห็นเหมือนกัน
อันนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะ
เออก็แปลกดีนะแล้วชาวบ้านเขาก็เอาคลิปนี้มาแชร์แชร์กันไงก็เลยได้พูดคุยกันว่าเอ๊ะที่นครพนมก็เจอที่สกลนครก็เจอเช่นเดียวกันหลายคนก็เชื่อว่าเนี่ยชัวร์เลยเป็นผีกระสือชัวร์เลยนะคะซึ่งน้องเปาคนที่ถ่ายคลิปแรกเนี่ยเอาไว้ได้เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยหันหน้าเงยมองฟ้าแล้วก็มองไปทางทิศตะวันตกพอดีคือช่วงนั้นน่ะก็กำลังมองดูท้องฟ้าฝนมันก็กำลังจะตกอะเนาะแต่พอมองไป ปรากฏว่ามันเห็นไอ้แสงสีแดงๆแบบเนี้ยมันสะดุดตาค่ะยืนมองอยู่สักพักมันก็ค่อยๆลอยอย่างช้าๆก็เลยไปเรียกคนอื่นๆมาดูปรากฏว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีได้ไอ้เจ้าแสงเนี่ยมันก็หายวับไปเลยคนเฒ่าคนแก่ก็เชื่อนะว่าเป็นกระสือค่ะขณะเดียวกันที่ในต๋อมเนี่ยสามารถถ่ายแสงกระสือนี้ได้อีกจุดหนึ่งได้อีกจังหวัดหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่าเขาเห็นเนี่ยเขาก็เลยรีบพาลูกชายออกมาดูก็พบว่าไอ้ไฟที่เห็นในตอนแรกมันเหมือนมันพุ่งขึ้นมาก่อนมันพุ่งขึ้นมาเขาก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นบั้งไฟหรือเปล่าแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยฝนมันตกปลอยๆอยู่ถ้าเป็นบั้งไฟมันต้องดับถูกไหมคะแต่ว่าปรากฏว่าไอ้แสงแดงๆเนี่ยมันไม่ดับค่ะมันลอยอยู่เรื่อยๆเลยอยู่ในระยะแบบสามร้อยเมตรเองนะลองฟังเสียงเขาดูค่ะ
เชื่อครับเพราะว่า ฟังจากผู้เฒ่าผู้แก่เล่ามาก็ถ้าฝนตกใหม่ก็จะมีกบมีเขียดออกมาหากินนะครับ แล้วก็อาจจะมี สิ่งลี้ลับออกมากินกบกินเขียดบ้างครับ
ครับเห็นเป็นดวงไฟครับแต่บ่เห็นเป็นหัวเป็นอีหยังบ่รู้จักว่าอีหยังเลยครับแต่ก็ว่ากับสงสัยแหละ ก็คุยกันว่ามันคืออีหยังเท่านั้นแหละครับตกใจครับผมสนสั่น ครับบ่เคยเห็นแหละครับครับตาตามความเชื่อที่อันนั้นเพิ่นก็สิว่ากระสือกันหยังนั่นแหละครับถ้าจะว่าโคมไฟตอนนั้นฝนตกครับมันมันเพียปล่อยโคมไฟยามนี่ดอกครับครับโดนนี่ก็บ่แม่นครับไฟก็สิบ่แจ้งปานนี้นะครับในความ คิดผมแต่ผมก็บ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนผมเลยจับโทรศัพท์ถ่ายด้วยครับ
ก็แปลกดีเหมือนกันนะเขาก็ยังเชื่อนะคะว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเป็นแสงกระสือแน่ๆทางเดียวกันค่ะป้าอิ๋วป้าอิ๋วเนี่ยก็เป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่เห็นแสงประหลาดนี่แหละเขาก็บอกว่าตอนที่แสงอ่ะ มันเกิดขึ้นฝนมันก็ตกอยู่คล้ายกับบั้งไฟแต่ว่าคือในในช่วงที่ฝนตกตอนกลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่ชาวบ้านจะไม่จุดบั้งไฟกันเขาก็เลยลังเลว่าสรุปแล้วมันคือผีหรือว่ามันคือบั้งไฟลองฟังเสียงป้าอิ๋วค่ะ
แต่คือเห็นเป็นแบบแสงขึ้นบนฟ้าสินะ สีแดง อย่าไปทัก มันไม่ดีแล้วบอกอย่างนี้แค่นี้ เออ หลังจากนั้นฉันก็รีบเข้านอนเพราะว่าฉันกลัวฉันคิดว่าเป็นผี ไม่ได้
โอ้
อ๋อ
ก็คือคนกลัว
คนแถวนั้นเขาเชื่อเรื่องนี้
เอออย่าไปทักเวลาเห็นอะไรพวกนี้แบบอุ๊ยอันนั้นอะไรอ่ะ
กระสือเปล่า
ไม่ได้นะไม่ได้
ทักเลยอ่ะนี่ค่ะถ้าเป็นในมุมความเชื่อของชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าแสงที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ที่อยู่ในวงแดงเนี่ยคือแสงกระสือแต่ว่าถ้าในมองในมุมของทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะอาจารย์ออสเนี่ยเขาก็เคยพูดอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะคะว่ามันอาจจะเป็นวัตถุบางอย่างหรือเป็นอุปกรณ์ที่ทันสมัยขึ้นมาอย่างนี้เลยเป็นโดรนที่บินอยู่บนท้องฟ้าแล้วด้วยว่าตอนนั้นเหตุการณ์มันเกิดตอนกลางคืนไงคะแล้วโดรนส่วนใหญ่จะมีสีขาวและมีไฟแดงๆแบบนี้เพื่อให้คนที่บังคับอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาเห็นตำแหน่งของโดรน
แล้วมันกระพริบด้วยป่ะ
กระพริบด้วยพี่กิ้งเออซึ่งอาจารย์ออสเนี่ยเขาเลยตั้งข้อสงสัยว่าที่เห็นเป็นสีแดงกระพริบกระพริบเนี่ยอาจจะเป็นโดรนแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ความเชื่ออืมก็ต้องรอดู
ความเชื่อล้วนๆเลยงานเนี้ย
เออ